อัปเดตโปรแกรมมวยไทยเจ็ดสี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี เวลาเดิม ทุกวันอาทิตย์ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ คู่หนึ่งคู่สองก็เป็นมวยเสือ แปด ตัวสุดท้าย คู่ที่หนึ่งนะคะ อนันตชัย ลานาวอเตอร์ไซค์เจอกับแคมารูน สิทธิ์ลมหนาว พิกัดชก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ และคู่สองเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนเจอกับพายพยัคฆ์ทตพับพานารายนะ พิกัดชก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ก็รอบนี้นะมีโอกาสแพ้ได้สองครั้งถึงตกรอบนะ และคู่สามรองคู่เอกก็เป็นคู่มาแทนเกาะเต่านะ เกาะเต่าก็ รถล้มนะก็ขอให้หายไวๆนะคะเบนพระรามสองนะ
แสนฤทธิ์
เจอกับดาบดำกระเป๋าลิงกี้นะคะ เวนแทนนะคะ พิกัดชก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะคะ และคู่เอกของรายการนะคะก้าวกระดัดสอเทียนโพเจอกับด่วนหนึ่งชูทางด่วนนะ พิกัดชก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ค่ะ ก็ต้องขอบคุณรูปภาพสวยๆและข้อมูลดีๆจาก เพจ เกียรติเพชรนะคะ แล้วก็ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้ง พักยกระบบออโต้เล่นง่าย ครบเครื่องเรื่องกีฬามวยไทย แล้วก็กีฬาหลากหลาย แอดมานะคะ ผู้สนับสนุนรายการมากว่า สาม ปีค่ะ ขอบคุณค่ะ คู่ที่หนึ่งนะคะ อนันตชัย ลานาวอเตอร์ไซค์เจอกับแคมารูน สิทธิ์ลมหนาวนะ คู่นี้เป็นมวยเสือ แปด ตัว สุดท้ายครั้งที่หนึ่งค่ะ ก็เป็นการพบกันระหว่างศึกอื่นนะคะ เจ้าอนันตชัยนะก็ เป็นตัวสำรองเข้ามานำจ่าฝูงเข้ามาแบบสวยงามเลยนะคะ หนูก็เพิ่งเห็นแววเขานะคะ อายุ สิบเก้า ปีนะ ความพร้อมห่างเวทีกว่า ยี่สิบหก วันในการต่อเนื่องนะคะ ก็มาชกช่องเจ็ดก็รู้สึกว่าจะเกิดนะ คนจะพูดถึงเยอะนะคะ ส่วนสูงก็ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน เป็นมวยมาจากยะหาจังหวัดยะลานะ ก็การผ่านมวยไม่มากไม่น้อย แต่ดูจากเชิงการชกมวยนะ ก็ดูแก่แดดในที่นี้คือเก่งกว่าการผ่านมวยนะ สามสิบแปด ครั้งเป็นมวยขวามวยเข่าอาชีพนะคะ เป็นมวยขวาขยันออกอาวุธนะคะ เดินบู๊สู้ดีเดินตลอด เก่งลูกขยันนะ ก็ซ้อมที่ลานาจังหวัดพัทลุงน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลนะคะ ก็เป็นมวยเข่าอาชีพ เดินได้ถอยเป็น เป็นมวยเดิน เดินถอยไม่เป็น ออกอาวุธขยันโต้ขยันตอบ ก็ดูว่าชั้นเชิงมวยถือว่าเก่งนะ หัวจิตหัวใจถือว่าผ่านนะคะ ดูแล้ว แต่เป็นมวยขยัน ถ้าเจอมวยดักดักทำอะ มวยมันก็มันจะมีรูกินกัน เดี๋ยวค่อยๆพูดให้ฟังนะคะ สามไฟล์ล่าสุดของเขานะ ก็เคยชนะแสนเอกสอราชภูมินะ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ที่มวยไทยเจ็ดสี แล้วก็มาชนะก้องมีชัยจิตเมืองนนท์นะ วันนั้นให้ก้องมีชัยเป็นเทวดา แต่เขาเตะไม่เป็นไง ออกแข้งไม่เป็นเลยแพ้ รูกินกันอยู่ที่เจ้า มุมแดงนะที่หนูให้เป็นเทวดาแต่กินไม่เป็นไงเราก็วาสนาน้องเนี่ยเลยเข้ามาถึงรอบแปดคนนะ แล้วก็ ไว้ล่าสุดก็มาเจอกับราชศักดิ์นะ ก็แรกๆนะเป็นตัวเต็งนะราชศักดิ์นะก็แพ้ไปก็เข้ามาสู่รอบแปดคนนะวันนี้เจอแคมารูนนะแคมารูนมวยชอบหนูหนูก็เริ่มชอบเขามาตั้งแต่ศึกท่อน้ำไทยนะเป็นมวยที่มวยรองที่เล่นเราเล่นง่ายอยู่ดีๆก็ได้ตังค์นะคะสูงร้อยเจ็ดสิบนะพอๆกันเป็นมวยระยองการผ่านมวยดีกว่าเจ็ดสิบครั้งเป็นมวยเข่าอาชีพมีลูกขวางหน้าค้ำแทงแรงดีนะคะซ้อมที่สิทธิ์ลมหนาวน้ำหนักปล่อยห้าสิบสี่กิโลนะคะเป็นมวยเข่าในเหนียวหนุบหนับเปิดเกมลูกรัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดัน ก็มีลูกขวางหน้าแล้วดันแทงนะถ้าเจอเชิงมวยที่เขาเก่งที่เขาชอบนะกินง่ายนะคะก็ต้องค่อยๆสืบไปนะว่าคู่นี้ลูกกินกันจะอยู่ที่ฝั่งไหนนะสามฟอร์มล่าสุดนะเคยชนะคะแนน เอ เจ กอกลมเกลียวนะเบียดเบียดนะที่ศึกท่อน้ำไทยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์แล้วก็มา ชกเดือนหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์มา พลิกแบบ หักปากกาเซียนนะคู่นี้นะหนูหนูวิจารณ์ได้แบบเป๊ะเลยนะขวางหน้าดันแทงเงาอีทีนะแพ้ไปแล้วก็ล่าสุด ชกอีกทีหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ที่มวยไทยเจ็ดสีก็มา เจอกับยอดชนะศึกก๋วยบางคอแหลมนะไฟนี้นอกรอบนะเพราะว่าคู่ต่อสู้ เขาเรียกว่าตกตาชั่งนะคะก็สู้ได้เบียดนะก็แล้วแต่มุมมองกรรมการนะก็ทำไว้สวยนะมาชกมวยรอบยังไม่แพ้ใครค่ะ สำหรับมุมมองมวยคู่นี้นะก็ก่อนสืบก่อน หาดูข้อมูลนะคะหนูก็มองว่าแคมรูนก็เป็นนักชกคนหนึ่งที่หนูติดตามนะ เขาชกกับเงาอีทีมวยดุดันที่แบบว่าเป็นต่อแพงเขาก็ชนะมาแล้วด้วยลูกขวางหน้าแล้วค้ำแทงแล้วไฟที่เขา ชกกับยอดชนะศึกนอกรอบก็เป็นมวยที่ไม่ได้ดุดันที่ไม่ได้แพ้ลูกขวางหน้าแล้วดันแทงเขาก็ชกมันได้ดีก็ไม่ได้ไม่จำเป็นไม่ไม่ได้หมายความว่าเออถ้าชกกับมวยที่ไม่ไม่ไม่แพ้ทางขวางหน้าดันแทงเขาแล้วเขาจะแพ้เขาก็ชกมันได้ดีแล้ววันนั้นยอดชนะศึกสูงยาวนะแต่ก็แต่ก็เบียดเบียดนะคะเบียดเบียดก็มีดราม่านิดๆนะแต่หนูมองว่าก็น่าจะไม่ยากนะสำหรับทางมวยเจ้าอนันตชัยแต่ก็ไม่ง่ายนะหนูมองว่าวันนี้เจ้าอนันตชัยนะก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันเพราะมันเดายากนะคู่นี้นะคะ ก็ชอบไปก่อนชอบไปที่แคมารูนมวยรักมวยชอบหนูนะจะเชียร์ให้ดังๆเลยฟันธง คู่สองนะคะเสือแปดตัวสุดท้ายครั้งที่หนึ่งเพชรรุ่งโรจน์โชคดาวแสนเจอกับพายพยัคฆ์พับพานารายนะพิกัดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะคะก็มาเจอกันรอบนี้คนมีโอกาสแพ้ได้สองครั้งนะถึงตกรอบนะคะก็เป็นนักชกอายุสิบเก้าปีนะมุมแดงเจ้าเพชรรุ่งโรจน์หรือชายสี่ชื่อเดิมนะคะก็น่าจะเป็นมวยคนหนึ่งนะที่เป็นมวยกระดูกแล้วหลงเข้ามาในฝูงแปดตัวสุดท้ายหนูมองว่าน้องกระดูกแข็งกว่าเพื่อนๆแล้วก็ดูเหมือนเหนือเพื่อนอ่ะเหมือนคนละเบอร์เหมือนคนละรุ่นอ่ะ เหลือตัวเดียวนะ พวกกระดูกแข็งๆอ่ะ คนที่แบบตัวเต็งตกรอบไปหมดแล้วนะ ปีนี้มีแต่หน้าใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะคะ เป็นมวยจากหล่มสักเพชรบูรณ์ การผ่านมวยกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง เป็นมวยขวาครบเครื่อง ซ้อมที่วอสุขสันต์เพชรบูรณ์นะค่ายนี้เขาทำมวย หนูเห็นทุกปีเลยช่วงนี้ติดอันดับในเสือตลอดนะคะ เขาทำมวยมาสู้จริงๆนะ ก็น้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบห้า กิโลเวทที่โชว์เก่ง หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ เจ้าชายสี่โชติบางแสนหรือ เจ้าเพชรรุ่งโรจน์คนเดียวกันนะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องศอกแรงอันตรายวงในดี หนูดูว่าหลากหลายแล้วก็ เป็นมวยที่มีวินาทีทองแล้วโคตรแข็งแรงเลยนะ เวลาที่โดนศอกเพื่อนปักเข้าหน้าผากหล่นตุ๊บแล้วลุกขึ้นมาเลยนะกรรมการนับไม่ทันปล่อยผ่านก็มีให้เห็นหลายครั้งนะ เพราะร่างกายน้องแข็งแรงนะสามความล่าสุดของเขานะเคย แพ้เอเจกอคุมเกียวนะ มาพลาดโดนศอกสับไง เกมเลยเปลี่ยน แล้วก็มาชนะเงาอีทีแล้วก็ล่าสุดก็มา เอาชนะเจ้าเอเจชนะน็อกนะ ก็เข้าแปดตัวได้แล้วเขาต้องเข้าได้อยู่แล้ว เพราะเขาว่าเขาชกอาชีพมาตั้งนานแล้ว แล้วเขาก็มีหัวใจดีด้วยมวยตัวนี้นะ ก็ คู่ต่อสู้นะเจ้าพายพยัคฆ์หนูก็เห็นน้องมาแต่เด็กนะ โตเป็นหนุ่มมานะ ปีนี้นะหล่อเลยสูงยาวหุ่นดีเลยนะ โตอายุ สิบหก ปีแล้ว สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนนะ เป็นมวยจากระยองการผ่านมวยกว่า หกสิบ ครั้ง เป็นมวยซ้ายครบเครื่อง น่าจะมีคู่นี้แหละที่แบบ มวยอาชีพเจอกันแต่ความบู๊บุ่นน่าจะอยู่ที่เจ้าเพชรรุ่งโรจน์น่าจะโตกว่านะ ก็เป็นมวยซ้ายนะ เป็นมวยซ้ายเจอกับมวยขวานะ ก็เข้าทางเจ้าพายพยัคฆ์นะ พายพยัคฆ์เวลาที่เขาเขาเป็นมวยซ้ายแล้วมาสู้กับมวยขวา การออกอาวุธเขามันจะเป็นแบบยอดไอแอดพิ้วเลยนะ ตบแปะตบแปะแบบขยันออกเลย เพราะว่ามันจะเข้าทางอะคือ จังหวะ เราออกซ้ายคู่ต่อสู้มาขวามันก็จะลงตัว มันจะสู้แล้วเราจะมองพลิ้วเลยนะคะ หนูมองว่า เจอมวยขวาเข้าทางเจ้าพายพยัคฆ์นะ เพราะว่าหนูเห็นเขาแต่เด็กหนูจะแบบว่าชอบเชิงมวยเขาไง แต่ความหนักแรงก็อยู่ที่เพชรรุ่งโรจน์นะก็ค่อยเล่าไปก่อนนะ ยังไม่สืบนะคู่นี้นะ ก็เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะคะ ก็ เจ้าพายพยัคฆ์สอพระพานารายณ์หรือ พายพยัคฆ์ ก็คนเดียวกันนะคะสามฟอร์มล่าสุดของเขานะ ก็เคยชนะน็อกยกสามเจ้ายามานนะที่ศึกทรัมไทยแล้วก็มาชนะคะแนนยามานและกี้บันเทิงอีกครั้งที่มวยไทยเจ็ดสีนะ ร้อยสิบสองปอนด์นะ แล้วก็ล่าสุดนะมาชนะน็อกยกสามเตะค่ะ ราชศักดิ์ ก็ยางแตกนะ ที่มวยไทยเจ็ดสีสามฟอร์มไร้พ่ายนะสี่ฟอร์มไร้พ่ายห้าฟอร์มไร้พ่ายนะ เคยชนะเพชรภูมินเพชรเกียรติเพชรนะ ที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีหนูเห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะ เด็กคนนี้นะก็วันนี้นะคะก็จะเล่าไปตามที่เคยเห็นมานะคู่นี้ก็ค่อนข้างจะเป็นนักชกอาชีพ เห็นแต่เด็กๆทั้งคู่นะคะ ก็ความบู๊บุ่นความครบเครื่องนะคะ ก็น่าจะเป็นเพชรรุ่งโรจน์นะโตโตก่อนนะ เพราะว่า เจ้าพายพยัคฆ์เพิ่งจะโตมาปีนี้มั้ง เพราะว่าเขายังตอนนี้เขาชกกับจีรวัฒน์นะคะ ที่เขาชิงแชมป์ร้อยสองปอนด์ยังดูเด็กอยู่เลย พอมาดูอีกทีหนึ่ง มาชนะเจ้ายามารที่ศึกท่อน้ำไทยนะโตเป็นหนุ่มเลยนะหล่อเลยนะหนูก็เคยชมเขาแหละว่าเขาหล่อว่าโตมาเป็นตลอดโตเร็วมากๆนะคะก็ที่ชอบเขาอะที่เคยเชียร์พูดถึงเขานะอะตัวหลักเลยที่หนูหันมาดูหยุดดูน้องพายพยัคฆ์นี่เพราะเขาเป็นมวยขวากับสู้กับเจ้าจีรวัตรอะเขาจะตบแปะตบแปะแบบคนนึงออกซ้ายคนนึงออกขวาเวลาที่เขาสู้กันกับพวกเจ้าอะไรนะเจ้าอะไรนะที่แชมป์ร้อยสองปอนด์อะ ที่ที่ชื่ออะไรวะหนูลืมชื่ออีกแล้วอะ ที่เขาชิงแชมป์มีดราม่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มนพระรามเออเขาก็สู้กันมารุ่นนี้ยอดไอแอดรุ่นนี้ก็เก่งแล้วตอนตอนเด็กๆนะเจ้าจีรวัตรจะเก่งสุดแต่พอโตรุ่นรุ่นเป็นหนุ่มมาเขาจะตัวเล็กเขาไม่โตเท่าเพื่อนนะจีรวัตรเขาก็เลยฟอร์มแบบว่าสู้ตัวใหญ่ไม่ได้จะลุ่มลุ่มดอนดอนนะทีนี้นะพายพยัคฆ์ออกแววจะได้เป็นยอดมวยนะหนูดูทรงนะเพราะเขาสูงใหญ่ไง แล้วหุ่นทรงมวยเขาได้แล้วเขานิ่งขึ้นพอเขาโตมา ถ้าเขาเจอกับมวยขวาวันนี้เจอกับมวยขวาการออกอาวุธเขามันจะไม่นิ่งเหมือนที่เราเห็นนะมันจะเป็นแบบพิ้วเราดูแล้วมันจะพิ้วสวายแบบตบเสี้ยเสี้ยส่วนอีกคนนึงเพชรรุ่งโรจน์นี่เขาจะได้ความแข็งแรงเขาโดนศอกบวกหล่นสองสามครั้งแล้วที่หนูเห็นมาแล้วเขารีบลุกขึ้นไม่ใช่ว่ากรรมการลำเอียงนะคือเขาลุกไวแล้วกรรมการนับไม่ทันไง นั่นแปลว่าร่างกายแข็งแรงนะคะวันนี้นะคะก็เก่งทั้งคู่ชอบไปก่อนนะชอบไปที่เพชรรุ่งโรจน์นะคะเขาก็ การผ่านมวยร้อยกว่าครั้งนะมันคู่นี้นะมันกินกันมันมันมีโอกาสออกได้ทั้งสองคนหนึ่งเป็นมวยฝีมืออีกคนหนึ่งครบเครื่องอ่ะมันมันมันมีความยากนะคะ รอบแปดคนหนูมองว่ามันมีความยากในการอ่านมวยเกือบทุกคู่เลยนะคะวันนี้ชอบไปก่อนที่เพชรรุ่งโรจน์ค่ะ คู่สามรองคู่เอกนะคะแสนฤทธิ์เบนซ์พระรามสองเจอกับดาบดำกระเป๋าลิงกี้นะพิกัดชกร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะ ก็เป็นมวยแทนนะคะ มุมแดงนะแสนวลิตนะอายุยี่สิบเอ็ดปีส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบเซนเป็นมวยจากชำนิบุรีรัมย์การผ่านมวยกว่าหนึ่งร้อยครั้งนะคะก็หายไปนานกลับมาชกได้หลายไฟต์แล้วก็ร่างกายน่าจะดีขึ้นแล้วดูจากฟอร์มนะคะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะน้ำหนักไปปล่อยหกสิบกิโลซ้อมที่สอประสบโชคจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเป็นมวยเข่าอาชีพมวยฝีมือผสมผสานกันนะเดินได้ถอยเป็นก็ ก็ครบครบเครื่องในสไตล์แบบมวยฝีมืออะ ก็ลูกสู้ลูกชนนะคะแต่ก็ไม่ไม่ถึงกับว่าดุดันอะไรมากเท่ามุมน้ำเงินที่มาแทนนะเจ้าดาบดำนะดูดุดันกว่านะคะเป็นขุนเข่าเขย่าขวดนะฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงปั้มรัดฟัดตีเหนียวแน่นรวดเร็วอาวุธหลากหลายลูกชายแสนชัยนะคะ ก็ ห่างเวทีไปกว่าหนึ่งเดือนยี่สิบสี่วันช่วงนี้ร่างกายน่าจะสมบูรณ์ดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าไฟแรกๆที่มาชกก็ยังไม่ดีเท่าแบบนี้เดี๋ยวนี้ฟอร์มเขาดูดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ เสมอจอร์จมาได้นะคะสามไฟล่าสุดของเขานะ เคยแพ้น็อกยกสี่เอ้ยเคยชนะน็อกยกสี่ พยัคฆ์สุรินทร์นะคะที่ศึกท่อน้ำไทยร้อยยี่สิบสามปอนด์แล้วก็มาชกร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะมาชนะคะแนนเพชรก้องฟ้านะล่าสุดมาเสมอกับจอร์จนะคะ ก็เขา ก่อนหน้านั้นเขาชนะก้องภพนะแล้วก็มาชนะน็อกยกหนึ่งพรวิเศษนะคะก็หลังจากหายไปนานนะฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะก็ถือว่า มันได้คนละแบบนะคะ เขาจะเป็นทรงแบบว่า ฝีมือฉลาดกว่าเจ้าดาบดำแต่ดาบดำจะหมดเป็นมวยสไตล์แบบว่า บู๊อะแล้วก็แข็งแรงปลายๆนะเวลาตกเป็นรองเขาวิ่งสู้ชนพลิกชนะมาหลายครั้งแล้วนะเป็นนักชกอายุยี่สิบห้าปีนะเข้าเวรแทนเกาะเต่านะส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนเป็นมวยจากร้อยเอ็ดการผ่านมวยพอๆกันกว่าหนึ่งร้อยครั้งเป็นมวยเข่าครบเครื่องนะซ้อมที่เพชรสมนึกจังหวัดร้อยเอ็ดน้ำหนักไปปล่อยหกสิบเอ็ดกิโลเวทที่ชกเก่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะ ก็เป็นมวยเข่า เตะหนักต่อยแรงแล้วรัดตีเหนียวแน่น เหลี่ยมเข่าเด้งตีดีปลายมีฮึดนะหัวใจ กล้าแลกกล้าสวนถ้าสภาพร่างกายมาดีๆแบบว่าไม่กรอบไม่อะไรนะคะแพ้ยากนะมวยคนนี้นะคะหลังๆมาชกช่องเจ็ดขนาดเป็นมวยแทนยังแพ้ยาก เวลาแพ้ก็แพ้แบบเบียดๆนะถือว่าน่าจะชกถูก ถูกเขาเรียกอะไรถูกชะตากับเวทีเจ็ดสีอยู่นะเพราะว่าก่อนไปสงกรานต์นะ ก็ เขาแบบสูสีมาเขาให้ดาบดำนะเป็นฝ่ายชนะเป็นรองเป็นรองเยอะอยู่นะ คนที่เล่น มวยรองได้เงินนะวันนั้นนะคะสามฟอร์มล่าสุดของเขาเคยชนะ ฟาวยกหนึ่งคาซานนะที่ราชดำเนินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์แล้วก็มาชก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์มา แพ้มณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะคะล่าสุดนะมา ชนะลุงเพชรเพชรเจริญนะชนะลุงเพชรได้ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะลุงเพชรนะเขาก็ กลับมาฉายไว้หลายหลายหลายครั้งแล้วก็ร่างกายน่าจะดีขึ้นวันนั้นหนูมองว่าจะมองว่าไม่แพ้ก็ได้มองแพ้ก็ได้นะ
ชุดกีฬากีฬาส่วนหนึ่งของคุณส่วนหนึ่งของเกมยาวมาถึงเวทีมวยราชดำเนินครับ
ก็ย้อนดูฟอร์มเพชร วลิตนะคะก็น่าจะฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะหลังจากหายไปนานนะคะก็ดูร่างกายดู
แต่ยังคงเป็น ตีก่อนครับแสงวลิต ขยับมาตีขึ้นเตะเต็มเต็มลำตัวเหมือนกันครับแสงวลิตครับ
ดูฟอร์มการชกก็ดูดีกว่าแรกๆที่มาชกนะคะแล้วเสมอจอร์จได้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับความดุดัน
เอาครับแยกมาครับลากมา
ของ
กรรมการเตือนเชือกแล้วครับทั้งคู่ครับเตะขวาไป
มุมน้ำเงินนะเป็นมวยมาแทนนะหนูก็เลือกชอบไปที่มุมน้ำเงินก่อนแล้วค่อยว่ากันค่ะ
เกี่ยวแล้วก็คืนด้วยขวาครับจอร์จครับซ้ายขึ้นไป
คู่นี้นะถ้าให้ชอบวันนี้นะก็เลือกชอบไปที่เจ้าปานดำนะคะ ก็เขามาชกช่องเจ็ดนะเขาไม่ค่อยแพ้นะแล้วเป็นมวยมาแทนมาเข้ารายการเข้าเวรแทนตลอดนะอย่างไฟล่าสุดนะคะก่อนกลับบ้านสงกรานต์นะคะเบเซียสูสีมากๆนะคะเขาเป็นฝ่ายบู๊บุญน่ะขยันออกอาวุธนะคะกรรมการก็ให้มวยเดินนะจริงๆชูใครก็ได้แล้วเขาสามารถเอาชนะ แชมป์ปูนเสืออย่างเจ้าคู่ต่อสู้ที่เขาชนะมาที่ช่องเจ็ดได้นะก็ไม่ต้องกลัวใครแล้วนะคะก็เดี๋ยวค่อยสืบใหม่อีกทีนะก็ไม่ใช่ว่าเจ้าเพชรบริษไม่เก่งนะคะก็วันนี้ชอบไปก่อนชอบไปที่ มุมน้ำเงินค่ะเขาซ้อมรอรายการอยู่แล้วนะค่ายนี้ คู่ที่สี่คู่เอกของรายการนะคะก้าวกระดัดสอเจนโพเจอกับด่วนหนึ่งชูทางด่วนนะพิกัดชกวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะก็เพิ่งเจอกันมานะคะ ที่ศึกมวยสัญจรนะคะ เจ้าก้าวกระหลัดเป็นฝ่ายชนะมานะวันนั้นนะคะ ก็ น่าจะกินกันปลายๆนะต้นๆนะด่วนหนึ่งเขาก็ทำได้ดีเหมือนทุกครั้งอะ แล้วมวยคู่นี้ไปชกแพ้ที่ช่องเจ็ดสีมาทั้งคู่แต่ก้าวกระหลัดแพ้แบบเบียดๆนะแพ้พี่แจ็คนะ แต่ชูด่วนนี่แพ้น็อกเจ้าอะไรนะ ที่อยู่ศึกจิตเมืองนนท์แพ้ไปปลายๆตลอดนะคะสำหรับ ชูหนึ่งนะคะ แต่ก็ไปชกที่ศึกท่อน้ำไทยก็ มีชนะบ้าง แพ้บ้างลุ่มๆดอนๆนะเพราะว่าลูกพี่เขาดีนะคะ ก็เสียชัยวัฒน์ดีนะคะแบบว่าน้ำเลี้ยงดีเป็นลูกพี่ดี ก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะสำหรับนักมวยนะคะ ไปไหนก็ไม่ต้องกลัวแพ้นะเสมอมาสูสีมาหน่อยนะคะ มีราคาดันช่วยนะคะ ก็แล้วแต่วาสนาของนักมวยจะมีลูกพี่ดีแบบไหนบ้างนะคะ ก็วันนั้นนะชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์เหมือนไฟต์นี้นะคะ ก็มาเกินคนละ ศูนย์จุดเก้า เท่ากันนะไฟต์วันนั้นนะคะ เป็นมวยขวานะเจ้าก้าวกระหลัดนะ เป็นมวยขวามวยเข่าเปิดเกมคว้าคอล็อกแรกสตีเหนียวแน่นปลายปลายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะกินกันไปปลายนะไฟที่ผ่านมานะคะ ก็กินกันวงในนะคะ ส่วนเจ้าด่วนหนึ่งนะ เป็นมวยขวาฝีมือจัดจ้านเตะหนักต่อยแรงไล่แขนขวางหน้าแทงแรงดีตัวสูงยาวนะ หุ่น สูงยาวนะคะ ก็ หนูเห็นเขาครั้งแรกที่ชกช่องเจ็ดอ่ะ ก็เหมือนต้องต้องมาชก ก็ยังสไตล์สไตล์มวยยอดและแอดทางอีสานนะก็จะมีความเป็นสไตล์ของ ของมนต์เสน่ห์ของของยอดและแอดอยู่ทางนั้นแหละเวลาที่มาชกในเมืองกรุงมันจะมีแบบ มีแบบว่าเขาเรียกความ ความไม่ทันมวยเมืองกรุงนิดๆอ่ะ แต่ว่าไปชกศึกท่อน้ำไทยนะ ราคาพาเข้าครั้งหนึ่งนะคะ ก็ชูสวนนะ มุมแดงนะคะก้าวกระหลัดสอเจนโพนะคะ ก็ เคยชกที่ช่องเจ็ดไฟล่าสุดแพ้พี่แจ็คมานะคะ เป็นนักชกอายุ สิบแปด ปีนะส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนเป็นมวยรูปร่างชกดีหน้าตาดีนะคะ ก็ถือว่าเก่าในระดับหนึ่งนะ หนูก็ชอบอยู่นะเชิงชกเขานะคะ ก็เพิ่งมาคุ้นตอนชกช่องเจ็ดอะส่วนใหญ่เขาไปชกศึกเสียโบ๊ทด้วยนะคะ เป็นมวยขวามวยเข่าอาชีพนะ ซ้อมที่สวนน้ำทานคีรีจังหวัดกระบี่น้ำหนักไปปล่อยหกสิบแปดกิโลเวทที่ชกอย่างร้อยสี่สิบไม่เกินร้อยสี่สิบเก้าปอนด์นะ ก็ชกอยู่ในเวทใหญ่ขึ้นไปนะวันนี้ลดเวทมาชกนิดหน่อยก็เหมือนร้อย สี่สิบเอ็ดอะแต่ชกร้อยสี่สิบนะ คู่นี้ก็เคยชกกันมาที่ผ่านมาก็ร้อยสี่สิบนะคะ เป็นมวยขวามวยเข่าเปิดเกมเพราะคอล็อกรัด วัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะ บูดุดันบูบุญน่ะขยันออกอาวุธนะก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งสามฟอร์มล่าสุดของก้าวกระหลัดนะ เคยแพ้คะแนนแจ็คราชานนท์นะก็ปิดเบียดนะคะ ก็ไปชกบ้านเขานะก็ชูให้พี่แจ็คก็ไม่แปลกนะคะ ก็เขาสูสีกันจริงๆนะคะใครก็ได้วันนั้นร้อยสามสิบเก้าปอนด์แล้วก็มาชกร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะ ยอดอีทีต่อให้สองปอนด์นะ ก็แพ้ยอดอีทีเป่าลิงกี้ที่ศึกท่อน้ำไทยและล่าสุดนะคะร้อยสี่สิบปอนด์นะมาชนะคะแนนด่วนหนึ่งชูทางด่วนนะ ที่ศึกรวมชาวสุราษฎร์นะคะ ก็ก่อนมาชกช่องเจ็ดก็เคยชนะคะแนนเพชรวังหินนะ เมื่อเดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด ที่มวยมันสนั่นเมืองช่วงที่สองนะคะ วันนี้เจอกับคู่ปรับเก่านะอายุ ยี่สิบ ปีนะเป็นพี่นะเจ้าดนหนึ่งนะคะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็เตี้ยตลอดกันแค่สองเซนนะเป็นมวยจากดอนจานกาฬสินธุ์นะมวยแข็งมวยกาฬสินธุ์นี่มวยแข็งแรงนะก็น่าจะ อยู่เครือข่ายเดียวกันคนรู้จักกันกับพวก พี่วันฉลองหรือเปล่าคนคนกาฬสินธุ์เหมือนกันนะ ก็ชกมากกว่าหกสิบครั้งเป็นมวยขวามวยเข่านะลูกพี่ดีนะคะ ก็ถามว่าใจบูสู้ดีไหมดีนะแต่ มันอยู่ลูกฝีมือลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ลุ่มๆดอนๆนะคะซ้อมที่หนึ่งชัยวัฒน์อุบลราชธานีน้ำหนักปล่อยหกสิบเก้ากิโลเวทที่ชกเก่งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบสองปอนด์นะวันนี้ชกต่ำกว่าเวทลดลงมาหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะคะเจ้าเพชรมณีนะก็เป็นมวยขวามวยเข่า ก็มวยเดินมวยเปิดก็มีทุกสไตล์นะคะก็บูสู้ดีนะแต่ไปปลายชอบหมดนะคะเวลาเจอมวยเก่านะจะชอบแพ้ทรงมวยอ่ะ มันจะมีความแพ้แบบว่า แบบนักมวยมันใจสู้อ่ะสมมติตกเป็นรองมันยุบมันช้าไปแล้วมันจะมีความแบบว่าออกทะลงทะเลเราเห็นอ่ะ แต่เรื่องหัวใจหนูก็มองว่าดีนะก็บูสู้ดีแบบสู้ถวายหัวให้พี่เลยนะถือว่าผ่านนะคะถามฟอร์มล่าสุดนะเคยชนะคะแนนใจสิงห์นะที่ศึกท่อน้ำไทยแล้วก็มา ชนะแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลที่ศึกท่อน้ำไทยแล้วก็มาแพ้เก้ากะลัดนะคะ คู่นี้นะคะก็ชอบไปที่มุมแดงเคยชนะมาและอย่างชอบความแข็งแรงของเขานะแรงปลายดีกว่านะส่วนใหญ่ มุมน้ำเงินนะคะ เขาชอบหมดไปปลายให้หนูเห็นนะคะแต่รูปร่างช่วงชกก็ได้เปรียบเสียเปรียบแค่สอง เซนคู่นี้ชอบไปที่เก้ากะลัดก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมา ฟันธงอีกที ทุกคืนวันศุกร์หรือวันเสาร์นะถ้าได้ข้อมูลมาเร็วหนูก็จะมาเร็วหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอเวลาสืบมวยก่อนแล้วจะมาพูดให้ฟังอีกทีคืนวันศุกร์หรือเสาร์นะคะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการและขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ